นี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลชุมพรค่ะ ทะเลชุมพรวันนี้ สวยงามมากนะคะ เย็นสบายแล้วก็อากาศดีดีนะคะก็อยากให้เพื่อนได้มาเที่ยวกันนะคะ ทะเลวันนี้ก็มีจะมีสีเขียวนะคะ เพราะว่า เอ่อน้ำทะเล ไปดันเอาสาหร่ายใต้ทะเลขึ้นมาด้วยนะคะ น้ำก็เลยจะกลายเป็นสีเขียวแต่ว่าไม่ไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าเป็นสาหร่าย ใต้ท้องทะเลที่ขึ้นมานะคะ แต่เดี๋ยวเขาก็จะถูกพัดลงไปนะคะ แล้วก็ บางส่วนนะคะ ก็ได้ ถูก น้ำทะเลเมื่อวานได้ขึ้นสูงมากนะคะ วันนี้ก็ได้เอา เอาแมงกะพรุนตัวใหญ่ขึ้นมาด้วยนะคะ มาติดค้างอยู่บนชายหาด แล้วก็ตอนนี้เขาก็ขยับเขยื้อนไม่ได้เลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่า อืม สาหร่ายตัวนี้ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่เขาลงไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่า เขาติดที่ชายหาดนะคะทรายติดหาดทรายเขาไม่ขยับได้ เพราะว่าน้ำทะเลลงไปต่ำมากๆ นี้น้ำลงต่ำนะคะ น้ำลงลึกแล้วนะคะ ทิ้งแมงกะพรุน ไว้บนนี้นะคะแมงกะพรุนก็ไม่สามารถที่ขยับได้ แต่เขา เราจะไม่กล้าสัมผัสเขานะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นแมงกะพรุนที่มีพิษหรือเปล่านะคะ ตัวเขาใหญ่ค่อนข้างมากเลยนะคะ ตัวประมาณสักสี่สิบเซนได้ มากกว่าประมาณสัก ห้าสิบเซนได้นะคะ ความยาว ความกว้างก็ประมาณสักสี่สิบเซน ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็น่าจะ เอ่อ ตุยไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะห่างจากน้ำทะเลได้ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปจับเขาได้นะคะ เพราะว่า เขา เราไม่รู้ว่าเขามีพิษหรือเปล่า ถ้าเราไปสัมผัสเขาอาจจะทำให้ปวดแสบปวดร้อนได้อันตราย ซึ่งเราจะไม่ให้ใครไปถูกนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามีพิษหรือเปล่านะคะ ค่อนข้างอันตรายมากๆเลยค่ะ ถ้าเราเจอแมงกะพรุนเราก็ไม่ควรจะไปสัมผัสเขา เพราะว่าถ้าเกิดเขามีพิษจะทำให้เราปวดแสบปวดร้อนมากๆเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็บรรยากาศวันนี้ดีมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวทะเลชุมพรกันนะคะ บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสกันนะคะ บรรยากาศดีๆ เย็นสบายค่ะ ธรรมชาติยังสวยงามนะคะที่นี่ท้องทะเลลึกนะคะ ก็จะมีปะการังสวยงามให้เราได้ชื่นชมนะคะ ถ้าใครชอบที่จะดูปะการังสวยๆนะคะ มาดำน้ำดูปะการังที่นี่ได้เลยนะคะ บรรยากาศที่นี่เหมาะที่จะมาดำดำน้ำดูปะการัง เพราะเป็นแนวธรรมชาติที่ยังอนุรักษ์ไว้ให้พวกเราได้ดูกันอยู่นะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวทะเล ที่ธรรมชาติสวยๆงามๆแล้วก็เงียบสงบนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ มาที่ทะเลชุมพรได้นะคะ เดือนพฤษภาเราก็จะมีการเปิดโลกทะเลนะคะ เปิดโลกทะเลจะมีงานริมชายหาดกว้างใหญ่อย่างนี้นะคะ เราก็จะมี การจัดสีสันสีเสียงนะคะ แสงสีไว้ในทะเล ในหาดทุ่งวัวแล่นนี้นะคะบรรยากาศ เต็มชายหาดนี้ก็จะมีทั้งสีสันและก็ สีแสงสี สวยๆนะคะให้เพื่อนได้ชื่นชมกันนะคะ ใครว่างใครมีโอกาสก็แวะผ่านเข้ามาก็มาเที่ยวได้เลยงานเปิดโลกทะเลจะจัดที่นี่ ประมาณเดือนพฤษภาคมแต่วันนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะคะก็อาจจะมีประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเลยนะคะได้มาเที่ยวเที่ยวทะเลสวยๆกัน บรรยากาศดีๆบรรยากาศสวยๆเย็นสบายเงียบๆสงบนะคะกับบรรยากาศที่สวยงาม เราสามารถออกกำลังกายเดินเล่นได้ริมหาดเลยนะคะทั้งหาดเลยนะคะที่นี่อาหารทะเลก็สดๆนะคะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยมีโอกาสมาเที่ยวกันนะมาเที่ยวกันอยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้มาเที่ยว <laughs> ชมบรรยากาศสวยๆงามๆอย่างนี้กันนะคะก็เลยแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เที่ยวบรรยากาศสวยๆงามๆที่หาดคาบาน่า ทุ่งวัวแล่นอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร มีโอกาสมาเที่ยวด้วยกันนะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปชม บรรยากาศสวยๆ งามๆ กันอีกรอบหนึ่งนะคะ